อุ้ยเขานัดกี่โมงเนี่ย พี่คะ ไปออฟฟิศแดดค่ะ
ปีใหม่
นายเหรอ ทำไมมาเป็นวินอ่ะ
เราเรียนไม่จบอ่ะจะไปทำอย่างอื่นก็ลำบาก
อืม งั้นรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันสาย
ไม่เจอกันนานปีใหม่สวยขึ้นเยอะเลยนะ
คนเราก็ต้องมีการพัฒนาเป็นธรรมดา ใครจะไปเหมือนนายล่ะ ขับวินวันหนึ่งจะได้เงินสักกี่บาท
แล้วปีใหม่มาทำอะไรที่นี่เหรอ
ก็มาสมัครงานนะสิ อ๋อ อีกอย่างนะ ถ้าเจอฉันข้างนอกเนี่ย อย่าทักฉัน ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรารู้จักกัน
ทำไงได้ละปีใหม่ก็เราเลือกไม่ได้พ่อเราตายแม่เราก็ทำงานอยู่คนเดียว เราก็เลยไม่ได้เรียนต่อเพราะสงสารแม่
อ๋อเหรอ น่าสงสารเนาะ ทำบุญเยอะๆหน่อยไหมล่ะ เผื่อบุญจะทำให้ชีวิตนายดีขึ้น อุ๊ย ได้เวลาละ ฉันไปก่อนนะ อ่ะ
กลับมาแล้วเหรอ กำลังรออยู่พอดีเลย
อะไรอีก
เอ้า ก็เงินที่ได้มาวันนี้ไง เอามาหมดหนี้นี่แหละ ขับมาทั้งวันได้เงินแค่นี้เนี่ยนะ แล้วมันจะไปพอกินได้ยังไงอ่ะ อีฟบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้หางานดีๆทำ
พี่ก็เรียนจบแค่มสามจะไปหางานอะไรทำอ่ะ
งั้น เงินนี้อีฟขอหมดเลยแล้วกัน
ไม่ได้นะอีฟพี่ต้องแบ่งไปจ่ายค่าเช่าบ้านเดี๋ยวจะค่าน้ำค่าไฟอีก
พี่ก็ไปหาเพิ่มเองสิ ฉันเป็นแฟนพี่นะ พี่ก็ต้องเลี้ยงฉัน อีกอย่างหนึ่งอะจะไปทำทุน
ไม่ได้นะอีฟ
โอ้ยปล่อยเจ็บ
รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะป้า แค่นี้นะจ๊ะห้าสิบบาทค่ะ
ตายแล้ว เงินฉันหายไปไหนเนี่ย รอแป๊บนะจ๊ะ ฉันไม่รู้ทำเงินหายไปที่ไหนอะ
ค่ะ
นี่ครับ ของป้าเขา
ขอบใจนะพ่อหนุ่มที่ช่วยจ่ายค่าผักให้ป้า แถมยังมาส่งป้าที่บ้านอีก
ไม่เป็นไรครับป้า
ป้าไม่รู้จะตอบแทนเธอยังไง เอาอย่างนี้นะ ป้าให้เธอนะ เผื่อคนจิตใจดีอย่างเธอจะมีโชค
ขอบคุณนะครับป้า
ยังไงก็ขอบใจนะ ที่เธอมาส่งป้า
ไม่เป็นไรครับป้า งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะ เอาพี่ใหม่ ได้งานที่นี่แล้วเหรอ
หยุด ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทักฉัน
แล้วปีใหม่
แน่นอน คนแบบฉันไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ต้องรับเข้าทำงานอยู่แล้ว
อ๋อ ทำงานตำแหน่งอะไรเหรอ
ฉันเป็นเซลล์ทำงานเดือนหนึ่งเนี่ย อย่างต่ำก็ต้องได้สี่หมื่นอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ เอาอีฟจะไปไหนอ่ะ
ไปอยู่ที่อื่นไง ใครจะทนอยู่กับคนที่ไม่มีอนาคตแบบพี่ได้
นี่อีฟจะไปอยู่กับคนที่เจอในบ่อนเหรอ มีคนเล่าให้พี่ฟังหมดแล้วนะ
นี่รู้ด้วยเหรอ ก็ดีแล้วแหละ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคุย
ตลอดเวลาที่อีฟอยู่กับพี่อ่ะ อีฟไม่มีความสุขเลยเหรอ อีฟถึงได้ทำแบบนี้อ่ะ
ยังจะมาถามอีกเหรอ แล้วตัวพี่มีอะไรดีมากกว่าคนอื่นนะ จนก็จน ฉันไม่เอาชีวิตฉันมาฝากไว้กับพี่หรอกนะ
นี่เงินมันสำคัญมากเลยสินะสำหรับอีฟอะ
ก็ใช่น่ะสิ อีกอย่างนะ พี่ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมเราถึงทะเลาะกันบ่อย ก็เพราะพี่มันจนไง
และความรักที่พี่มีให้อีฟอะมันไม่มีความหมายเลยเหรอ
อย่ามามัวพูดจาน้ำเน่าใส่ฉันเลย รักของพี่มันกินได้ที่ไหนไร้สาระ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก หกศูนย์สองเก้าสองห้าฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก หกศูนย์สองเก้าสองห้า
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฉันถูกลอตเตอรี่ เฮ้ย
นายนาย
มีอะไรเหรอปีใหม่
ได้ข่าวว่านายถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอ
อืม ทำไมเหรอ
เราเป็นเพื่อนกันนะไม่คิดจะบอกกันบ้างเหรอ
เท่าที่จำได้ปีใหม่เคยบอกกับเราว่าไม่ให้ทักเพราะว่ากลัวคนอื่นจะรู้ว่าเรารู้จักกันปีใหม่จำไม่ได้เหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็แค่วินกระจอกกระจอกจะกล้าไปคุยกับปีใหม่ได้ไง
ฉันก็แค่ล้อเล่นเฉยๆอ่ะ เออแล้วนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วทำไมยังมาขับวินอีกล่ะ
ถ้าไม่ทำงานเดี๋ยวเงินมันก็หมดไปเรื่องแค่นี้เอง คนเรียนสูงอย่างปีใหม่ก็น่าจะรู้นี่ ต่อไปก่อนนะ บ้านผมเล็กหน่อยนะครับป้า
ก็ไม่เล็กนี่ แล้วนี่เธออยู่คนเดียวเหรอ
ครับ แต่ก่อนผมอยู่กับแฟนแต่ว่าเขาทิ้งผมไปเพราะว่าผมจน เขาเลยไปอยู่คนอื่นนะครับ
อย่าไปเสียใจกับคนแบบนั้นเลยนะ เออ เห็นว่ามีเรื่องจะบอกป้า เรื่องอะไรเหรอ
ป้าจำวันที่ป้าให้ลอตเตอรี่ผมได้ไหมครับ ป้ารู้ไหมว่าลอตเตอรี่ใบนั้นอ่ะ มันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลย
อย่าบอกนะว่า
ใช่ครับผมถูกรางวัลที่หนึ่ง ผมเลยอยากตอบแทนป้า ป้ารับเงินนี้ไว้นะครับ
ป้ารับไว้ไม่ได้หรอกจ้า
รับไว้เถอะครับป้าถ้าไม่มีป้าผมก็คงไม่มีวันนี้
พี่นาย
อีฟ
เห็นคนในบ่อนบอกว่าพี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหรอ
อืม ใช่ ทำไมอ่ะ
แหมแล้วก็ไม่บอกกันเลย พี่รู้ไหมว่าตั้งแต่ฉันไปอ่ะฉันนอนไม่หลับเลยนะมัวแต่คิดถึงพี่อ่ะ
คิดถึงนายหรือว่าคิดถึงเงินของเขา
นี่ป้านี่ใครอ่ะ
ป้าพี่เองอ่ะอีฟ
คุณป้า
ถ้าเดาไม่ผิด ผู้หญิงคนนี้แฟนเก่าของนายใช่ไหม
ครับ
ฉันอยู่กับพี่มาตั้งนาน ไม่เห็นรู้เลยว่าพี่มีป้าด้วย หนูขอแนะนำตัวนะคะ หนูอีฟค่ะ เป็นแฟนพี่นาย
อ๋อ แฟนที่บอกว่านายจนแล้วก็ไม่มีอนาคตน่ะเหรอ
แหม ก็พูดเกินไปนะคะ
ไม่เกินไปหรอกจ้ะหนูหนูคิดได้ยังไงหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับคนใหม่แล้วทิ้งคนเก่าที่เคยลำบากมาด้วยกัน
พี่นาย ทำไมป้าของพี่พูดแบบนี้ล่ะ
ป้าพูดถูกแล้วแหละ อีฟพูดมาเสมอนี่ว่าพี่มันจนไม่มีอนาคตงั้นอีฟก็กลับไปเถอะ ไปครับป้า
พี่นาย พี่นาย นี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ